ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะถ้ามีทุกข์ร้อนอะไรมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะฮะจะเป็นในระบบนอกระบบก็ลองปรึกษากันได้นะฮะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอให้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์มโนคะ
ครับ 0817159551
ค่ะ ค่ะ
0817159552 แล้วก็
ใช่ค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการเราเป็นประจำนะคะอาจารย์มโนบอกว่า9ตัวแรกเนี่ยเหมือนกันเลยใช่ไหมคุณอนุมา
0817159553 ครับ
ปุ๊กบอกใช่เลยครับพี่คอยเปลี่ยนแต่ตัวท้ายก็พอนะเผื่อสาย
1 2 3
ใช่เผื่อสายไม่ว่างเขารับสายเคสอื่นกรณีอื่นอยู่ก็สลับเบอร์กันมาได้นะหรือว่า QR code ที่ขึ้นหน้าจอท่านผู้ชมตอนนี้นะคะอาจารย์มโนคะสามารถที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือสแกน QR code ได้เลยนะฮะแล้วถ้าเกิดท่านมีคลิปวิดีโอเหตุการณ์มีหมายเรียกตำรวจเป็นต้นมีสัญญานะอยากจะส่งให้กับอาจารย์มโนดูก่อนอยากจะส่งให้ทีมงานเราดูก่อนเพื่อที่เวลาปรึกษาปัญหาอาจารย์คะถ้ามีข้อมูลครบกับมีข้อมูลไม่ครบเนี่ยมันมีผลยังไงกับทนายความเวลาให้คำปรึกษาอาจารย์
คือทนายความเนี่ยจะวินิจฉัยข้อกฎหมายได้ต้องเป็นกรณีที่ข้อเท็จจริงเนี่ยมันครบ
ช่วยได้ขนาดไหนคะ
นะครับถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะวินิจฉัยได้ว่าผลมันจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่ทนายความได้รับมาก็คือข้อเท็จจริงไม่ครบ นะครับและโดยเฉพาะพวกเราทนายความเองที่ไปให้ความเห็นทางสื่ออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มักจะนำข้อเท็จจริงที่เล่ามาอะไรมาแล้วก็ไปวินิจฉัย นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่เสียหายมาก
ต้องระวังใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับต้องระวังและโดยเฉพาะข้อเท็จจริงที่ตัวเองไม่ได้เข้าไปทำคดีเลย แต่ไปวินิจฉัยว่าคดีนี้ต้องขาดอายุความแล้วต้องอะไรต่างๆพวกนี้นะ มันพูดไม่ได้
อันนี้ถือว่าผิดมรรยาททนายความไหมคะ
คือข้อมูลของคนอื่นเขาเนี่ยนะครับ ตนยังไม่รู้เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปวินิจฉัยเป็นเหตุให้สังคมเนี่ย นะครับเข้าใจคลาดเคลื่อนได้
อันนี้ก็
นะครับ
ไม่ควรทำ
ไม่ควรทำนะครับ
นะคะเราไม่ใช่ทนายความแต่เราก็ได้ความรู้ไปด้วยนะคะท่านผู้ชมคะแต่เรื่องนี้ต้องรู้เลยค่ะนะฮะใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้วนะฮะด้านหน้ารายการเราก็เตรียมมาเป็นตัวอย่างนะฮะเราได้รับข้อมูลจากพี่น้องประชาชนนะฮะว่าเอ๊ะลอยกระทงปีนี้เขาห้ามอะไรบ้าง พอมีคำถามเอ๊ะลอยกระทงปีนี้ห้ามอะไรบ้างเราก็บอกอ้าวก็ต้องไปถามหน่วยงานรัฐสิว่าเขาห้ามอะไรหรือเปล่านะฮะเรื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมคะเราก็ได้เรียนเชิญไปยังกรมควบคุมมลพิษนะฮะท่านผู้อำนวยการกองจัดการกากของเสียและสารอันตรายค่ะท่านดร.ผานิต รัตสุขให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันค่ะแล้วก็มาพร้อมกับท่านดร.สนธิ คชวัฒน์นะฮะผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ นะคะคือคำถามอาจจะดูเหมือนแรงแต่ชาวบ้านเขาก็อยากรู้จริงๆว่าเอ๊ะลอยกระทงปีนี้ต้องห้าม ลอยด้วยกระทงแบบไหนยังไงไหมคะท่านดร.ผานิตคะ
คงไม่ถึงห้ามนะคะ เป็นการขอความร่วมมือนะคะก็จริงๆถ้าดูพูดถึงปริมาณกันนะคะปริมาณเนี่ยก็ถ้าสมมติปีที่แล้วอะค่ะเรา
ค่ะ
จำนวนใบประมาณ 600,000
หมายถึงคนมาลอยกระทงเนี่ยนะฮะ
จำนวนใบกระทง
อ๋อ
<laughs> นะคะวันนี้นะซึ่งมันขึ้นมานะคะถ้าจัด
ค่ะ
record เดิมเนี่ยอย่าง2ปีที่แล้ว64มันอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าใบ
ค่ะ
นะคะแต่ก็แสดงว่าเราก็
เศรษฐกิจดีขึ้น
รักษ <laughs> าขนบธรรมเนียมประเพณีดีนะคะก็
ค่ะ หมดโควิดแล้วมั้งค่ะเนาะอืม
จะเยอะขึ้นค่ะ แต่ก็คือแต่ว่า ถ้าดูประเภทของกระทงนะคะ
ค่ะ
เรา ประชาชนเราคนเราก็มีความตระหนัก ขึ้นเยอะนะคะก็คือเป็นกระทงประเภทที่ย่อยสลายได้เนี่ย90
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อา
ตอนนั้นก็เหลือกระทงที่เป็นโฟมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2% 1% นิดหน่อยค่ะนิดน้อยมากนะคะ
อ๋อยังมีใช้โฟมอยู่เหรอคะอ๋อ ค่ะ
ก็แต่ก็ถือว่าก็ พวกเราก็คือตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าปริมาณที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคงต้องให้ความสนใจด้วย
อือฮึค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าเรามีจำนวนกระทงที่เพิ่มขึ้น
แสดงว่า ทางภาครัฐเขาไม่ได้ห้าม นะฮะไม่ได้ห้ามว่าห้าม ใช้นู่นใช้นี่ลอยกระทงแต่ว่าเป็นการขอความร่วมมือ นะฮะไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไหมฮะอาจารย์มโน ถ้าใช้โฟมมาทำกระทงเนี่ย แต่มันผิดใจกัน
คือ ถ้าเป็นสถานที่ที่ทางหน่วยงานเขาจัดไว้ให้นะฮะ
ค่ะ
ก็ ไม่น่าจะผิดอะไรแต่ถ้าคุณไปใช้
อือฮึ
แม่น้ำลำรางอะไรต่างๆที่เขาไม่ได้จัดไว้ให้
ค่ะ
นะครับ ในกทมเองหรือส่วนท้องถิ่นอะไรต่างๆนะฮะมันก็จะมีพรบสาธารณสุข
อือฮึ
นะฮะที่คอยกำกับดูแลอยู่ว่าการทิ้งขยะก็ดีการอะไรก็ดีเนี่ยนะฮะจะต้องปฏิบัติในสถานที่ที่เขาให้สิทธิ์ไว้
ค่ะ
แต่กรณีอย่างนี้นะครับมันก็เป็นประเพณีนะฮะ
อือฮึ
คงจะไม่มีหน่วยงานไหนที่ไปตามล่าตามจับคนที่เอากระทงไปลอย
อนุโลมกัน อืม
ในลำรางนะฮะ
ค่ะแต่ที่เราอยากให้คิดถึงก็คือว่าพอเทศกาลลอยกระทงผ่านไป
ครับ
บางทีตอนเที่ยงคืนก็เริ่มแล้วนะฮะที่สื่อจะไปเกาะติดภาพกระทงลอยกันเนี่ยมันมีปริมาณขยะเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนคะทั้งท่านดร.ผานิตและอาจารย์สนธิที่เกาะติดกันมาค่ะ
ก็ถ้าเป็นปริมาณขยะก็เพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ทุกปีนะคะดูจากจำนวนของกระทงที่เก็บขึ้นมาแต่ก็มีขยะอย่างอื่นด้วยเวลาเทศกาลเราไม่ได้ลอยกระทงอย่างเดียวคนเราออกไปใช่ไหมคะ
อืม
อา
มันก็จะมีเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะมีเรื่องของการขายอาหารเพิ่มขึ้นมาคราวนี้ก็จะมีเรื่องของขยะ
อืม
ที่ประเภทที่เพิ่มขึ้นเช่นพวกขยะอาหาร นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการจัดการขยะที่เกิดขึ้นจากเทศกาลลอยกระทงนะคะเราก็อยากจะให้เหมือนกับผู้จัดงานเนี่ยคือนอกจากเรื่องของขยะที่เกิดจากกระทงโดยตัวของกระทงเองแล้วนะคะก็พิจารณาเรื่องของการจัดการขยะประเภทอื่นด้วยให้มีความเหมาะสม
อืมค่ะ ค่ะ
แยกซะใช่ไหมคะซึ่ง
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราส่งเสริมเรื่องของการแยกขยะเนี่ยขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลเราก็อยากจะให้จัดเรื่องของขยะอาหารเพิ่มเติม
ขยะอาหาร
เวลาสมมุติเราเก็บได้จะได้ไปสู่การกำจัดที่มันตรงประเภทง่ายขึ้นในการจัดการค่ะ
ถามเป็นความรู้นะฮะอาจารย์สนธิครับ ขยะที่เป็นอาหารนี่มันมีวิธีการกำจัดต่างจากขยะกระทงหรือขยะอื่นๆยังไงคะอาจารย์คะ
คือขยะอาหารนี่เขาเรียกว่าขยะเปียกใช่ไหมขยะเปียกนี่คือว่าเขาอาจจะเก็บนะรวบรวมไปเนี่ยหนึ่งก็คือไปทำปุ๋ยหมักนะอันที่สองคือไปเลี้ยงสัตว์นะอย่างนี้ได้นะพวกเศษอาหารที่เหลือ
อ่า อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้คือขยะที่เพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเราดูจากปี66นะจากปี65เนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณ 11% อันนี้ดูในกทมนะในกทมเนี่ยแล้วก็กระทงเนี่ยนะก็เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก
อืม
67,000 ใบ
อือหือ
นะที่เพิ่มมาเนี่ยผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวปีนี้เราจะลอยกระทงยังไงนะลอยกระทงไงไม่ทิ้งขยะลงคลองแต่ในคืนที่น้ำนองเต็มตลิ่ง
อืม
นะ
<laughs> อ่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะส่งไลน์เข้ามาได้นะฮะลอยกระทงยังไงในคืนที่น้ำนองเต็มตลิ่ง
ก็
แล้วไม่ทิ้งขยะไว้เยอะ
ฝากอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็โดยที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะ สมควรที่จะไปลอยกระทง ในสถานที่ที่หน่วยงานเขาจัดไว้ให้
เพราะอะไรคะอาจารย์คะ
เพราะว่าถ้าเราไปลอยในสถานที่ที่เขาไม่ได้จัดไว้ให้เนี่ย ต่อไปมันก็จะแบบที่ท่านอาจารย์ว่านั่นแหละก็คือทั้งขยะที่เป็นกระทง
ค่ะ
ทั้งขยะที่ไปใช้บริการในวันลอยกระทง
ค่ะ
มันก็จะขาดคนดูแล
อืม
ทำความสะอาด
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสถานที่ที่ทางหน่วยงานจัดไว้ให้ นะครับพอหลังจากที่ลอยกระทงกันเสร็จเรียบร้อยเสร็จภารกิจเขาก็จะมีเจ้าที่มาดูกันอะไรกันจนกระทั่งตอนเช้ามาก็เหมือนเดิมละ
อันนี้อาจารย์เสนอนะฮะเลือกจุดลอยกระทง
เสนอฮะ ครับ
แล้วทางท่านดร.ผานิชล่ะฮะมีวิธีการไหนไหมฮะที่แบบเอา ลอยกระทงต้องลอยนะฮะไม่ลอยไม่ได้เดี๋ยวแฟนว่า <laughs> นะฮะ
ก็ถ้ามีเพิ่มเติมนะคะที่เราอยากจะสนับสนุนก็คือเรื่องของอาจจะเรื่องของขนาดของกระทงนะคะ
ค่ะ ขนาดของกระทง
หากก็คือ เรามีกระทงที่ไซส์เล็กลงหน่อยปริมาณขยะเราก็จะลดลงนะคะแล้วก็อยากจะ ขอความร่วมมือในเรื่องของว่าการใช้กระทงลอยกระทงร่วมกัน
ค่ะ
ครอบครัวหนึ่งลอยกระทงใบเดียวร่วมกัน
เออ
ไปเป็นคู่แล้วก็กระทงใบเดียวนะคะโรแมนติก
ประหยัดเงินด้วย
อืม
โรแมนติกอีกต่างหาก
จะได้เหลือเงินไปซื้อของกินประหยัดโรแมนติกด้วย
ใช่
นะฮะ
ก็อย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากสนับสนุนนะคะประชาชนที่นั่นนะคะก็คือลอยกระทงร่วมกันใช้ร่วมกันลอยด้วยกัน
เมื่อ
อ๋อไม่ใช่
นะคะ
กี้คุยกับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะฮะ
อาจารย์นะคุณปุ๊กว่า
ครับ
ค่ะ
กรณีอะไรนะอาจารย์สถานที่ปิดหรือสถานที่เปิดอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ คืออย่างนี้คือจริงๆกระทงเนี่ยนะวันลอยกระทง15
ค่ะ
ค่ำเดือน12อันเนี่ยเราห้ามเขาไม่ได้มันประเพณีใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยมันจะมีสถานที่จัดงานต่างๆอะไร
อืม ค่ะ
ที่ท่านผานิชพูดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็อย่างที่อาจารย์พูดคือว่าก็ควรจะไปลอยในที่ที่เขาจัดงานเนี่ยแต่ว่าบางทีเราห้ามไม่ได้ใช่
ค่ะ
อ่า
ไหมเขาอาจจะต้องไปลอยในระบบเปิดก็ได้แม่น้ำ
ใกล้บ้านเขาอะนะบางที
ลำคลองใช่ไหม
อ่า
มันก็เป็นวิสัย
ใช่ไหมสมมุติสะพานพระราม8อย่างเงี้ยเขาลอยในเจ้าพระยาห้ามเขาไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอยู่2แบบก็คือหนึ่งก็คือลอยในระบบปิดเนี่ย หนองบึงสระอย่างเงี้ยนะ
อืม
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยเราใช้กระทงเนี่ยอย่างเงี้ยนะวัสดุธรรมชาติ
ค่ะ
นะกะลานะใบตอง
อืม
นะครับหรือว่ากาบมะพร้าวกาบกล้วยอะไรพวกนี้นะลอยไป
กาบกล้วย อ่า ค่ะ
ไอ้พวกนี้นะคือมันใช้เวลาย่อยประมาณ14วันแต่ว่าพอรุ่งเช้าเนี่ยนะแล้วมันแช่น้ำได้นานพอรุ่งเช้าเขาเก็บหมด
อืม
ไม่ทันเน่า
นะครับ ไม่ทันเน่าเก็บ
ครับ
ค่ะ
หมดแต่ถ้าเราไปใช้กระทงขนมปังเนี่ย
อ๋อ
กระทงขนมปังเนี่ย3วันมันเน่าแล้วนะมันแตกหมดแล้วสุดท้ายพอเน่าปั๊บเนี่ยนะปลากินไปหมดนะมันก็มีจุลินทรีย์มาย่อยสลายเกิดสารอินทรีย์เกิดสารแฝงลอยสุดท้ายสาหร่ายเจริญเติบโตน้ำเน่า
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมเพราะงั้นเขาจะไม่ใช้กระทงขนมปังเนี่ยลอยในระบบปิดก็คือ
อืม
ในพวกหนองบึงนะครับ
งั้นแสดงว่ากระทงขนมปังจะลอยในระบบเปิดพวกแม่น้ำไหล
เป็นไปได้
จะดีกว่า
อย่างนั้นจะดีกว่า
เป็นไปได้เพราะว่า3 วันเนี่ยนะปลาก็กินไหลไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเป็น
จะดีกว่า ครับ
อ๋อ
กระทงพวกนี้ในกระทงพวกวัสดุธรรมชาติเนี่ยไหลไปตามแม่น้ำนะสุดท้ายมันก็ตกลงไปเพราะ14
อืม
จม
วันย่อย
อ๋อ
จมไปติดริมตลิ่งบ้างอะไรบ้าง
อืมครับ
อ๋อ
แต่สิ่งที่สำคัญคือเราไม่ใช้อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยไม่ถูกนะใช้แม็กไม่ได้นะ
ยาก
ทำไมครับปลากินติดคอปลาเหรอ
อืมอืม
ไม่ใช่นะแม็กอันนี้ทำลายธรรมชาตินะ
อาจารย์ อ๋อ
<chuckles>
ต้องใช้ไม้กัดอะไรเงี้ยธรรมชาตินะ
อ๋อครับครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราไปใช้แม็กใช้ตะปูเงี้ยไม่ได้
อันนี้ต้องบอกแม่ค้าด้วยนะ
ครับ
ไม่ได้นะห้ามทำนะ
ต้องช่วยกัน
แล้วก็พวกพลาสติกโฟมอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ค่ะ
เราไม่ใช้กันนะครับ
ครับ
อ๋อแล้วพวก
เพราะฉะนั้นในระบบเปิดเนี่ยนะก็คือห้ามเขาไม่ได้ก็ควรจะเป็นกระทงเนี่ยนะกระทงขนมปังก็ได้นะหรือกระทงน้ำแข็ง
ค่ะ อ่า
ครับ
หรือ zero waste คือไม่ต้องลอยเลยนะ ออนไลน์
<laughs>
กระทงออนไลน์
นะไปเที่ยวอย่างเดียวนะครับก็อย่างนี้ทำได้
นะฮะ มีรูปแบบกระทงอื่นอีกด้วยไหมฮะอาจารย์ผานิชพอฟังอาจารย์สนธิพูดแล้ว ได้ความรู้นะจะได้เลือกใช้กระทงถูกมีไอเดียดีๆอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็กระทงออนไลน์ค่ะ
เอาล่ะค่ะ
แต่ต้องระวัง
อืม
แต่ต้องระวังว่าจริงๆเพราะว่าจริง ออกจากบ้านไปก็ลำบากนะคะคือรถติดวันลอยกระทงรถติดมากเลยจริงๆอยู่บ้านลอยกระทงออนไลน์ก็เป็นความคิดที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าเราฟังตอนเบรกแรกไปแล้วก็ต้องระวังด้วยว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
เป็นช่องที่ถูกเป็นเว็บไซต์ที่ถูกนะคะไม่ไปโดนหลอ
ครับ ครับ
อย่าไปกดตามลิงก์เขาส่งลิงก์มาลอย
กลวง ใช่อย่าไปกดลิงก์
เดี๋ยว
กระทงกันอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเงินในบัญชีมันก็จะลอยตามกระทง
หายไปด้วย ลอยไปกับกระทง
มีท่านผู้ชมที่ก็ชมรายการอยู่นะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่อยากให้เกิดขยะนะท่านผู้ชมหลังจากลอยกระทงเสร็จเนี่ยเสนอให้ทำกระทงจากน้ำแข็งบางคนบอกเอ้ยทำกระทงจากน้ำแข็งทำได้ยังไงบอกคุณเคยเห็นชามใส่แกงบ้านเราไหมถ้าเราใส่น้ำเข้าไปอาจารย์นึกออกไหมฮะแล้วเราก็นี่เลยเอาไปใส่ในช่องฟิต นะฮะบางคนบอกเทียนธูปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะให้มันเป็นเหมือนลักษณะชามเป็นรูปกระทงเนี่ยเขาบอกถ้าลอยกระทงโดยใช้กระทงน้ำแข็งนะรับรองได้เลยว่ามันจะไม่ค่อยทิ้งขยะไว้แต่ว่าอาจจะเสียเวลาในการทำบ้างแต่มันก็คือความตั้งใจแบบ
อ่าใช่
อย่างแรงกล้านะเอาออกจากกระทงต้องดูนะฮะว่าแหล่งน้ำท่านไม่ไกลจากกระทง <laughs> ไม่งั้นต้องใส่ตัว
ไดไอซ์
ถังไว้ด้วยนะถังใส่น้ำแข็งแต่ว่าในกรณีนี้นะฮะการลอยกระทงเนี่ยถ้าหากว่าเก็บขยะนะท่านดร.ผานิชอยากแนะนำยังไงบ้างไหมเราช่วยได้ไหมฮะช่วยตอนที่แบบผ่านกระบวนการลอยกระทงยังไงได้บ้างไหมฮะ
หมายถึงว่า
เมื่อลอยกระทงผ่านไปแล้วเนี่ยค่ะ
เก็บขยะ ฮะ
พวกเราจะช่วยอะไรกันได้บ้างไหมฮะ
ก็ เรา ปกติเราลอยแล้วเราก็กลับเลยนะคะจริงๆถ้าเราจะ
อืม
เก็บกลับขึ้นมา
น่าจะเป็นพวกของกินที่เราไปเที่ยวในงานอย่างนั้นน่ะนะอาจารย์
อย่า อ๋อหมายถึง
บรรยากาศข้างงานอืม
กิจกรรมอย่างอื่นค่ะ ก็คงจะอย่างนั้นนะคะก็ เรื่องของลดเวสเรื่องลดพวกขยะที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมประกอบของการงานลอยกระทงนะคะถ้าเราเป็นคนเราเป็นประชาชนเราก็จะช่วยด้านนี้ก็จะช่วยได้เยอะค่ะก็จะเป็นการลดปริมาณขยะนะคะ
อืม
อืม
แยกขยะคือเราจะเน้นเรื่องของการแยกขยะนะคะเพราะว่ามันจะนำไปสู่การจัดการที่ถูกต้อง
อืม ก็ ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะฮะ อยากจะให้อาจารย์สรุปนิดหนึ่งว่าถ้าเป็นระบบเปิดเนี่ย
อืม
ใช่ไหมครับก็คือแม่น้ำลำคลองที่มันสามารถที่จะไหล
ครับอืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช้คำว่าระบบเปิด
ระบบเปิดนะ
แต่
แม่น้ำลำคลองนะ
ระบบปิดก็เป็นแหล่งน้ำอาจารย์สนธิอยากจะสรุปว่ายังไงคะ
ปิดก็คือแหล่งน้ำที่มัน อืม
คืออย่างนี้คือถ้าเป็นเขาก็จัดงานเนี่ยนะก็คือในบึงในสระพวกนี้มันเป็นระบบปิดใช่ไหมไอ้อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราใช้วัสดุธรรมชาติเนี่ยนะครับก็ลอยไปเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมไอ้ธูปเทียนเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะเวลาเราอธิษฐานเนี่ยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยลอยลงไปใช่ไหม
อืม
อืม
ไอ้ธูปเทียนจุดเสร็จแล้วก็เอาออกเลย
อ่า
ไม่ต้องใส่ก็ลอยไปนะ
ค่ะค่ะ
ลอยไปมันอย่างเงี้ยเขาเก็บได้
ค่ะ
นะตื่นเช้ามาเขาเก็บหมดแต่ว่าถ้าเป็นระบบเปิดเนี่ยมันลอยไปอย่างเงี้ยถ้าเราใช้อย่างเงี้ยนะ14
อืม
วันมันย่อยมันก็ไปตกตะกอนตกอะไรทั้งหลายเนี่ย
อือฮึ
ครับ
เราอาจจะใช้กระทงขนมปังก็ได้นะ3 วันย่อย
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าพอลอยไปแล้วเนี่ยนะคือลอยไปแล้วเนี่ย คือ ถ้าลอยไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่า คือถ้ามันปลากินไม่หมดเนี่ยมันก็เป็นสาร อินทรีย์
ค่ะ
ใช่ไหมได้นะครับตอนนี้คือก็ต้องไปดูว่าแหล่งน้ำไหนที่เขาอนุญาตนะครับ
อือฮึ
อืมครับ
ก็ต้องไปดูเขาจัดงานตรงไหนถ้าหากเขาไม่อนุญาตนะอย่างนี้เราไปลอยไม่ได้นะผิด
อืม
ค่ะ
กฎหมายนะพรบสาธารณสุข
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ
อาจารย์เมื่อเช้า พอรู้ว่าพูดเรื่องนี้ผมก็ไปดู คอลัมน์มีอยู่คอลัมน์หนึ่งอาจารย์เขาวิเคราะห์นะเขาบอก เงินหมุนเวียน
อืม
เงินหมุนเวียนในการลอยกระทงเฉพาะปีนี้เนี่ยเขาประมาณการไว้
ค่ะ
ว่าคนเนี่ยจะออกมาเนี่ยนะครับใช้เงินหมุนเวียนเนี่ยคนประมาณ 2,300 กว่าบาท
โดยเฉลี่ย
นะ โดยเฉลี่ยทั้งค่ากระทงทั้งค่าที่จะต้องไปใช้จ่ายนะฮะ
อืม เดินทางค่าซื้อของ
แล้วก็จะมีเงินหมุนเวียนหมื่นล้านนะอาจารย์
แสดงว่ามันก็เป็นข้อดีของเทศกาล
ทั้งประเทศ
หมื่นล้านนะ
ลอยกระทงกระตุ้นเศรษฐกิจไว้อย่างนั้น
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ไหมฮะ เอาเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งด้วย
ซอฟต์พาวเวอร์เป็นประเพณีนะ
ครับ
ค่ะแต่ถ้าดูแนวโน้มนะฮะจากเทศกาลลอยกระทงทุกปีทุกปีเนี่ยในเรื่องของการรณรงค์ไม่ให้มีปัญหาตามหลังมาเราก็ทำได้ดีใช่ไหมฮะท่านดร.ผานิชคะ
อืม
ก็ทำได้ดีนะคะก็เพราะว่าอย่างเราอย่างในกทมนะคะที่เราเห็นชัดเลย
ค่ะ
อืมครับ
กทมเก็บเกลี้ยง
อืม
นะคะกทมก็คือ
ขอชื่นชม
ตั้งแต่ ถ้ายิ่งถ้าเป็นแหล่งน้ำปิดนะคะ เช้าขึ้นมาเนี่ยแทบจะไม่เห็นอยู่ในตัวพวกบ่อแล้วนะคะก็คือ
อืม ค่ะ
อืม
กทมจะดำเนินการได้ดีทีนี้ถ้าต่างจังหวัดถ้าแหล่งน้ำเปิดก็อาจจะยากนิดนึงนะคะอย่างที่อาจารย์ว่าคือมันจะไหลไป
ค่ะ
อื
นะแล้วก็มันอย่างกระทงลักษณะอย่างเงี้ยพอมันก็จะจมอีกเก็บยากนะคะก็
อือฮึ อืม
จะมีปัญหานิดนึงในเรื่องของแหล่งน้ำเปิดนะคะ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดใครอยู่ใกล้แหล่งน้ำเปิดหรือแม้แต่แหล่งน้ำปิดก็ตามหากผ่านพ้นคืนลอยกระทงแล้วท่านเห็นแล้วอยู่ในวิสัยที่สามารถช่วยสอยยกขึ้นมาช่วยเก็บขึ้นมาที่ไม่เป็นอันตรายก็
อืม ก็
ช่วยๆกันใช่ไหมท่าน
ช่วยกัน
แหล่งน้ำเปิดก็ที่เคยเห็นในสื่อนะฮะหลังจากลอยไปแล้วก็ปรากฏว่ามีคนคอยดักช่วยเก็บให้อยู่เยอะนะ
เขาเก็บทั้งอันหรือเขาเก็บบางส่วน
ครับ
เขาเก็บบางส่วน
คะอาจารย์
ไม่เป็นผมกั้นตะข่ายเลย
<laughs> เขาเก็บไว้เยอะ
ใช่ไหมกทมเขาจะกั้นตะข่ายก่อนจะลงไป
เออ
<coughs> อืม
สมุทรปราการนะตะข่ายกั้นเลยไปดักเลยนะแล้วก็เอา
อา
ครับ
ออกเลย
ตามปากคลอง
นะ ปาก
โอ้
ปาก
คลองใช่ไหมแล้วในแม่น้ำอะไรเงี้ย
ค่ะๆ
อาจารย์เคยมีตัวเลขไหมครับว่าเขาเก็บเศษตังค์ที่ท่านผู้ชมใส่ไปในกระทงเนี่ยนะ
ที่แคบ
แหมอาจารย์มโนก็ใครจะ
ปีเนี่ย
ๆไม่
ไปนั่งเก็บตัวเลข
ไม่แต่ผมมาใส่20
มีไหมฮะ
น่าสนใจ
บาท
มีไหมครับ
นะแต่ที่น่าสนใจนะ
เออ
ไม่รู้
ท่านผู้ชมวิธีที่อาจารย์สนธิเสนอก็ดีนะฮะถ้าหากว่าตามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด
อืม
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 ที่ใกล้คลองอะไรเงี้ยนะฮะที่เป็นแหล่งน้ำเปิดอาจจะเอาวิธีของกทมนำตะข่ายนะฮะมาดักก่อนที่จะออกปากทางที่จะไป
อืมอืม
อืม
สู่แหล่งน้ำใหญ่ขึ้นเนี่ยก็น่าจะทำให้การจัดการขยะเร็ว
ครับ
เร็วขึ้น
เพิ่มมากขึ้นนะ
อืม
ใช่
นอกจากใช้ตะข่ายดักแล้วยังมีวิธีการอื่นไหมฮะที่ทั้งสองท่านได้ข้อมูลมาจากกทมมืออาชีพด้านการเก็บ กระทงนี้ด้วยนะฮะ
คือกทมเองเนี่ยนะคือเขาจัดการในระบบปิดได้ดีนะแต่เวลาระบบเปิดคือลงเจ้าพระยาเนี่ยนะก็
ค่ะ
อืม
ทำได้ค่อนข้างยากเพราะสุดท้ายไม่ไหลไปสมุทรปราการไปอ่าวไทยนะ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับเพราะงั้นก่อนจะลงทะเลเนี่ยเขาดักที่กลางทะเลไอ้ตรงคลองก่อนจะลงทะเลนะแถว
ค่ะ
อืม
สมุทรปราการเนี่ยเอาตะข่ายดักเลย นะเพราะงั้นกระทงไม่ลงทะเล
อ๋อ อาค่ะ
แล้วอีกประเด็นคือว่าเขาไม่นิยมไปลอยกระทงในทะเลนะเพราะมันคลื่นมันซัดแล้วมันเก็บยาก
อืม อืม
เข้าฝั่ง
ค่ะมันก็จะเข้าฝั่งเหมือนเดิม
นะเก็บยาก ใช่ครับ
เราก็ต้องมาเก็บกันตอนเช้า
ถูกต้องครับและอีกเรื่องคือว่าเวลาลอยกระทงจะมีการจุดพลุจุดอะไรจุดประทัดใช่ไหมแล้วปล่อยโคมอะไรทั้งหลายพวกนี้โอ้ปีนี้ต้องระวังฝุ่น
อ๋อ ค่ะ
2.5 นะ
อืม
PM 2.5 เดี๋ยวจะตามมาอีกอ๋อ
PM 2.5 นะเดี๋ยวปีนี้ลอยกระทงคุกเขาฝุ่น 2.5 หรือเปล่านะต้องระวังกันตรง
อะฮะ
อืม
นั้นฮะ
ค่ะเพราะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะฤดูฝุ่นบางคนแซวอย่างนั้นน่ะนะคะ
ใช่ ครับ และอีกเรื่องคือที่ประชาชนต้องระวังคือว่าเวลาไปลอยตามโป๊ะตามท่าเรือ
ค่ะ
อืม
ทั้งหลายเนี่ยต้องระวังจะตกลงไปนะก็คือต้องมีราวจับให้ดีอะไรให้ดีนะต้องระวังตรงนี้ด้วย
อืม หรือนั่งเรือไปลอยกลางแม่น้ำอะไร
ฮะ
ใช่ครับอุบัติเหตุมี
เงี้ยนะคะ ต้องระวังนะคะ
ก็ต้องระวังหลายอย่างอะนะครับ
ค่ะฉะนั้นท้ายสุดตรงนี้ท่านผอ.ผานิชอยากจะฝากกับท่านผู้ชมยังไงคะอาจารย์คะ
ในเรื่อง
ก็ ฝากก็คือฝากเรื่องของ ช่วยกันลดเรื่องของปริมาณของกระทงกันแล้วกันนะคะเราสืบสานวัฒนธรรมเราได้นะคะโดยที่ว่า
อืม
อย่างที่อยากจะแนะนำให้เลือกใช้ลอยร่วมกันปีนี้กทม
อืม
ก็สนับสนุนการลอยกระทงร่วมกันนะคะคือ1ครอบครัว1กระทง1คู่1กระทงนะคะก็จะช่วยทำให้เราลดปริมาณขยะที่เดี๋ยวจะเป็นภาระสำหรับ
ค่ะ
ก็ประเทศของเราเนี่ยแหละนะคะก็จะเป็นภาระในเรื่อง
ค่ะ
อืม
ของการกำจัดขยะค่ะ
อืมค่ะและอาจารย์สนธิล่ะคะอยากจะฝากยังไงบ้างคะ
คือ อย่างนี้ผมฝากรัฐบาลแล้วกันนะคือรัฐบาลเนี่ยนะคือว่าใช้ประเพณีลอยกระทงเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ถูกต้องนะแล้วก็ไปให้มีการจัดงานเงินก็ได้หมุนเวียนนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าวิธีการคือจะต้องไปทำในระบบปิด
ครับ อืม
นะฮะจัดงานทำระบบปิดแล้วเก็บขยะให้หมด ต้องทำให้ได้ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้นะมันจะสืบสานประเพณีไป
ค่ะ อืม ค่ะ
รณรงค์ให้ประชาชนลอยในระบบปิดนะที่เขาจัดงานนะครับ
ค่ะ ค่ะฉะนั้นโดยสรุปนะฮะท่านผู้ชมว่าลอยกระทงปีนี้ที่ทั้งสองท่านนะทั้งท่านดร.สนธิและก็ท่านผอ.พานิชจากกรมควบคุมมลพิษฝากบอกนะฮะอาจารย์มโนคือ1ลอยกระทงร่วมกัน2ลอยกระทงให้เล็กลงหน่อยนะคะและก็3เลือกพื้นที่ลอยกระทงที่เหมาะสำหรับการจัดเก็บได้ง่าย
อืม
นะฮะ4ก็คือร่วมกันแยกขยะทั้งขยะจากกระทงแล้วก็ขยะจากกิจกรรมที่มาจากงานลอยกระทงทั้งหมดนะฮะการกินการเล่นเกมต่างๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะประการสุดท้ายข้อที่5หากผ่านพ้นคืนลอยกระทงเจอกระทงอะไรที่เราสามารถเก็บเกี่ยวยกขึ้นจากแหล่งน้ำได้ช่วยกันนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหามลพิษทางน้ำตามต่อนะคะ
แถมข้อที่6ไปข้อ
ได้เลยค่ะอาจารย์
เลือกกระทงเหมาะกับ
แหล่ง
แม่น้ำแหล่งน้ำ
แหล่งน้ำ
ประเภท
พื้นที่นะครับ
นะฮะให้มันเหมาะโดยที่ว่าไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อม
ค่ะฉะนั้นเรา
เลือกกระทงให้เหมาะ
จะได้ลอยกระทงด้วยความสุขสบายใจจริงๆแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะท่านดร.ผานิชและก็ท่านดร.สนธิอย่างยิ่งขอบพระคุณทั้งสองท่านค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะท่านผู้ชมอาจารย์มโนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาติดตามนะกรณีของน้องที่เขาเคยเป็นหนี้นอกระบบนะตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่นะแต่มีแนวโน้มที่จะแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบได้อย่างดีนะฮะช่วงหน้ามาติดตามกันในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะ เป็นหนี้นอกระบบหาทางออกไม่ได้สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบติดต่อ 081-715-9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ